ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมสตรอเบอรี่นะครับของ Sunshine Dairy นะครับก็มันเพิ่งมาถึงแถวบ้านพี่อันเนาะเพราะเมื่อก่อนมันมีแต่รสช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าพอรสสตรอเบอรี่มาแล้วก็อยากจะลองรีวิวนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง เคยรีวิวรสช็อกโกแลตไปแล้วนะครับแล้วบอกว่ามันอร่อย แต่สงสัยนะครับว่าสตรอเบอรี่จะอร่อยหรือเปล่าเพราะว่านมบางยี่ห้อนะครับมันอร่อยเป็นบางรสเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ย ไอ้สตรอเบอรี่ของรสนี้จะอร่อยไหมโอเคครับก่อนกินมันส่วนประกอบก่อนเขาเขียนว่าเป็นนมโคคืนรูปพร่องมันเนยนะครับ 90% น้ำตาล 4.8% นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการแต่งกลิ่นสังเคราะห์กลิ่นสตรอเบอรี่เกาหลีสตรอเบอรี่เกาหลีกับสตรอเบอรี่ไทยมันต่างกันเหรอความจริงสตรอเบอรี่มันก็ของยุโรปแหละ พอประตูประเทศไหนก็คิดว่าของประเทศนั้นแล้วกันเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่าให้มันจะต่างจากรสสตรอเบอรี่ไอ้พวกไทยเดนมาร์กหนองคูนัสมิลของบ้านเรายังไงนะครับเพราะมันเขียนว่าเป็นสตรอเบอรี่เกาหลีอ่ะแกะมาก่อนชิมก่อนนะครับตึ๊ดแกะมาแล้วแล้วก็ดมรสดมกลิ่นก่อน อ่ะต้องยอมรับนะครับว่ากลิ่นสตรอเบอรี่เขาอ่ะมีความเข้มข้นกว่าไอ้เจ้าทั่วไปนิดนึงนะครับโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติ ไม่ได้ต่างกันมากคือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรสช็อกโกแลตอ่ะ คือของเขาอ่ะเขาจะทำได้ดีกว่าก็คือว่าให้มันจะต่างจากเจ้าอื่นอย่างชัดเจนนะครับในราคากีดเดียวกันแต่ว่าเนี้ยต้องเข้าใจก่อน12 บาทพอ ต้องยอมรับว่ากลิ่นเขาดีกว่ารสชาติเขาดีกว่าหลายยี่ห้อนะเพี้ยนจำไม่ได้ว่า มันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งซึ่งราคาเท่ากัน12 บาทอ่ะเขาทำกลิ่นและรสชาติได้ประมาณระดับนี้นะครับต้องเข้าใจว่ามันพอเกรด12 บาทส่วนมากเนี่ยเขาจะอยู่กันเกณฑ์ระดับนี้นะครับแต่ว่ามันจะมียี่ห้อหนึ่งอ่ะ Sunshine Dairy ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะ ที่มันเกรดของกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็รสชาติสตรอเบอรี่จะเข้มข้นกว่าเจ้าอื่นเนี่ยอีกเจ้านั้นจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนึกไม่ออกแต่พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณซื้อนมสตรอเบอรี่ของเจ้านี้นะครับคุณจะได้รสชาติและกลิ่นที่เหนือกว่าเจ้าอื่นนิดนึงซึ่งตอนนี้ มันมีสองเจ้าละที่พี่อันเคยชิมมาก็คือ Sunshine Dairy เจ้าหนึ่งพี่อันจำไม่ได้แต่ว่ามันก็ทำสตรอเบอรี่ได้เข้มข้นเหมือนกัน แต่ว่าพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นรสชาติกลิ่นสตรอเบอรี่เข้มข้นอ่ะที่เข้มข้นกว่าทั่วไปนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่รู้อะว่ามันเป็นเกาหลีหรือเปล่าเพราะชิมไปมันก็รู้สึกว่า มันทำได้เท่ากันถ้าเกิดพูดในทางวิทยาศาสตร์คุณอาจจะใส่ เนี่ยแต่งกลิ่นสังเคราะห์พวกนี้เห็นไหมแต่งกลิ่นสังเคราะห์วงเล็บกลิ่นสตรอเบอรี่เกาหลีมาก มากไปกว่าเจ้าอื่นก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ